จักว่ากินหยังแน่เนาะแต่ละมื้อ โอ้ย มากินกุ้งกัน กุ้งอันนี้ เบิ่งสาวดอนใส่เบิ่งนี่ กุ้งสวีเดนเด้นี่ เห็นบ่ นี่ไข่มันนี่ ซื้อกุ้งมานี่ ฉันมักกินหัวมันแหมพี่น้อง แล้วบาดทีนี่ ยากนำผู้สิกินโตเด้บาดนี่ เฮ็ดจั่งใดบาดนี่ติ ผู้สิกินโต มันบ่มีผู้กินโตบาด เฮ็ดจั่งใดติ สาวดอนก็สิแกะกินหัวจั่งซี้ค่ะ นี่ เห็นบ่ ไข่มันเด้นี่ นี่ นี่ มันนี่ก็สิเอาออกเด้บาดนี่ นี่ มักกินไข่มันนี่ ค่ะ ก็สิแกะสิออกไว้บาด เอาไว้ถ้าป่นเด้บาดนี่ <laughs> เพราะว่าบ่มักกินเลย บ่ โตมันนี่ แทบที่สิบ่อยากกินเลย เห็นบ่ แต่ละโตนี่สิมีไข่จั่งซี้ ไข่อยู่หัว ฉันก็หักปั๊บ นี่ กิน บาดทีนี้ แกะ คันมีผู้อยากกินก็กินไปเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเนื่องด้วยว่า ฉันก็จะกินแต่ไข่มันค่ะ โอ้ อันนี้ไข่เบิ่ง ไข่บักใหญ่เบิ่ง กุ้งอันสวีเดนเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดออกค่อนข้างที่สิเค็มๆ เด้พี่น้อง กุ้งนี่ แบบนี้นี่ เอาไปป่นแซ่บเด้อพี่น้อง อยู่นำรถของเขาเจ้าน่ะ เห็นบ่ ลูกค้ามาค่ะ ไข่ใหญ่แท้ ค่ะ มา มาเด้อ ผู้ใดสิมากินโตกุ้งไห ลูกค้ามาแป๊บหนึ่งค่ะ มาต่อกันอีกสักนิดนึงค่ะ สินั่งอยู่สิรถได้บาด ลูกค้ามาอีก นี่ค่ะ หัว แกะแล้วแล้วเนี่ย เอาไปใส่ขนมปัง คือเอาไป ฝรั่งเพิ่นเอาไปใส่ขนม กินกับขนมปังน่ะแหม แต่ว่าฉันจะไปป่นค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาต่อค่ะ ลูกค้า ลูกค้า Hej, hej. มาค่ะ มาต่อกัน เมื่อกี้นี่ลูกค้าฉันมานะคะ ไอ้บ่มีเฮากะออกไปจั่งซี้เลยนะคะ ออกไปเฮ็ดหยังล่ะติ ป่นค่ะ ผู้ใดบ่เคยป่นนี่ เอากุ้งสวีเดนเนี่ยไปป่นจั่งซี้เด้อพี่น้อง รับรองว่าแซ่บคักอีหลี บ่แม่นแอนตั้งเว้าเด้ แต่ว่าป่นใส่บักพริกสดขั่วเด้อ เห็นบ่
Finns det Cola Zero?
แก๊งวัยรุ่น บ่ แซ่บ ฝรั่งนี่ สิแกะจั่งซี้เด้พี่น้อง บิดหัวปั๊บนี่ บิดหัวตัวนี้ เอา แล้วก็เอาถิ่มเด้นี่ แล้วก็สิแกะกินแบบนี้ ขัดใจสาวอุดรคักเลย ฝรั่งอยู่เฮือนดอก แต่ว่าฝรั่งผู้อื่นบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ แล้วก็จั่งซี้ กินนะคะ แล้วหัวจั่งซี้ก็เอาถิ่ม แอนก็มานำเก็บกินหัวตะหัวจั่งซี้เด้ แอนก็สิมานำเก็บกินหัวจั่งซี้เบิ่ง แนวแซ่บมันก็อยู่หัวเนาะ เขาเจ้าบ่รู้ มันบ่รู้ดอก เขาเจ้าบ่กินน่ะแหม นัว ถ้าสาวอุดรแกะ สาวอุดรสิแกะคาโตจั่งซี้ค่ะ มันสิง่าย เห็นบ่ ได้ออกมาเลย แซ่บ แกะไว้ท่าป่น ป่นตุ้ยกับข้าวเหนียวพี่น้อง กุ้งอันนี้นี่ ป่นนี่มันสิขึ้นครกขึ้นหม้อแท้เด้พี่น้อง ป่นนี่สิแซ่บ กุ้งแบบนี้ ลองเบิ่ง ผู้ใดอยู่สวีเดนสิฮู้จักว่ามันสิมีรถขายหา โอ้ รถขายกุ้งสด รถขายปลาลักน่ะแหมค่ะ รถขายปลาแซลมอนน่ะ ไปซื้อโลดนี่ แล้วก็ลองเอามาป่นเบิ่ง กุ้งไทยที่เฮาซื้อมาเป็นแผงเป็นแพ็คน่ะ เพิ่นป่นบ่แซ่บเด้พี่น้อง มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันบ่ขึ้นน่ะแหมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งแบบนี้เนี่ย กุ้งสวีเดนนี่ ป่นขึ้นหม้อดีขนาด กินกุ้งนี่ สิกินโตกุ้งนี่ สิมักกินป่นกุ้งแหม ถ้าสิกินเกี่ยวกับเอามาจิ้มน้ำจิ้มกิน ย่างกินโน่นนี่นั่น บอกเลยว่า แอนบ่ค่อยกินเลยล่ะค่ะ บ่มักเลย ว่าแม่นบ่ค่อยกิน แทบจะสิบ่กินเลย กุ้งเขาเจ้านี่ ที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้อยู่รถขายกุ้งนี่ ราคามันบ่ตายโตเด้พี่น้อง ราคามันสิแล้วแต่อาทิตย์ แล้วแต่มื้อ นี่มื้อนี่สาวอุดรซื้อมานี่ ค่อนข้างที่สิถูกค่ะ กุ้งอันซุมื้อนี่แค่ 299 ต่อกิโลมื้อนี้ มื้อนี้คือถูกบุ คืออยากกินป่นกุ้งก็เลยไปซื้อซั่นเด้ล่ะ ซื้อไว้มาไว้ถ้าป่นก็แซ่บ แต่ว่าคันมีคนนั่นกินแกะไว้จั่งซี้ก็กินไปเลยเด้นี่ บ่ได้ว่า เพราะว่าเจ้าของก็อิ่มหัวมันแล้วนะ เมนูป่นนี่ก็จะเป็นข้าวแลงนะคะ เบิ่ง ตัวนี้แฮงหัวใหญ่ ตัวนี้ยิ่งหัวใหญ่นะคะ บ่รู้ผู้ใดเป็นคือสาวอุดรบ่เด้อ มักกินนั่น มักกินตั้งแต่มันมัน โตมันนี่แล้วแต่ไผสิกินบาด <laughs> นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไปตั้งชื่อคลิปนี้ว่าคลิปหยังเนาะนี่เนาะ แกะกุ้งเล่นบ่ <laughs> แกะกุ้งเล่น แกะกุ้งป่น แกะกุ้งป่นนั่นดอกเนาะ
กลางตัวตลอดไป
อยู่ร้านนี่ก็บ่มีผู้ใดมักกุ้งเด้พี่น้อง บ่ เขาบ่กินจักคนเลย ลูกเต้านี่ก็บ่กินกุ้ง แอนแพ้กุ้งมาตลอดเด้ ปีนี้เนี่ย กุ้งก็กินได้ น้ำหอมก็ใช้ได้ ตะกี้มาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่ๆ น่ะ น้ำหอมก็ใช้บ่ได้ กุ้งก็กินบ่ได้ แพ้ ปีนี้ไคอยู่นี่นะ คันได้กินแล้วกะมันดีบาดนี่ ได้จั่งซี้ แล้วก็ไปป่น ป่นนี่ พยายามป่นใส่บักพริก พริกสดแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ อย่าป่นใส่บักพริกผงมันบ่แซ่บค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่เชื่อ บาดทีนี้ เดี๋ยวสิมาตบท้ายด้วยอันนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ เบิ่ง ประเทศสวีเดนนี่บ่ทันได้เห็นติเขาเจ้าเอาไปขายคือบ้านเฮา เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อหมากอันนี้แหม หมากหยังก่อ หมากองุ่นหยังก่อ ฉันก็มีแบบนี้ ฉันก็สิกินแบบนี้ล่ะ ล้างคาว กรอบดี มือยังถืกกลิ่นกุ้งหินๆ อยู่ <laughs> องุ่นไม่ได้ไร้เม็ดนะคะ ลูกใหญ่ๆ แบบนี้ ถ้าหน่วยน้อยๆ สิไร้เม็ดค่ะ บางหน่วยก็ไร้อยู่ บางหน่วยก็บ่ไร้